เกือบตาย
มึงไม่เข้าห้องเรียนหรอ
อีควายกูมีขา มึงจะกินไร
หนึ่งคน โง่ว่าใครอยากจะกินวะ
เป็นไร
ไม่ได้เอามา
กูรู้แล้ว แล้วกูบอกทำไมวะ
ไหนๆนายรู้แล้วขอยืมตังค์หน่อย
อี
ถ้ากินเสร็จกลับบ้านไหม
กูไม่กลับกูเป็นคนดี
คนดีแล้วไงมึงจะกลับกับกูไหม
กูบอกว่าไม่
ขอบคุณนะที่มาส่งกูไปล่ะ
แม่งกูยังไม่แดกข้าวเสร็จเลย ไปดีกว่าเดี๋ยวกูหลงทางอีก แม่งวันนี้กูจะไม่ไปโรงเรียนแล้ว ขอให้เจอเพื่อนใหม่เธอเบื่อเพื่อนเก่า
มึงมีเพื่อนใหม่มา
ห้า กูอยากเห็นหน้าวัด
มึงก็มาดูดิ มันตายแน่
นี่นายหรอ จำได้สิใครจะลืมลูกของตัวเอง ได้สิ ไปกัน
มึงกูมีอะไรจะบอก
อะไรของมึง
มึงไปขโมยตังของแก๊งเกเรไม่ใช่หรอ
มึงรู้ได้ไง ไม่ใช่
ไม่ใช่ได้ไง
คือเรื่องนี้เดี๋ยวกูเล่าให้ฟัง ตั้งหรอ
คุณครับ
ครับ
เห็นตังผมไหมครับ
ไม่ครับ
รอ ผมไปก่อนนะ
ครับ
ไอ้เหี้ยทำไมมันไม่พูดจะวะ
กูไม่รู้
มึงเป็นไร อะไรของมึงวะ
มึงอาไปไหน มึงเห็นผมสีดำไหม กูบอกว่าเห็นไหม
ไม่เห็น
พูดความจริงมา
ก็กูบอกว่าไม่เห็นไงอ๋อกูรู้แล้วกูจำได้ว่ามันไปฝั่งโน้น
กูต้องรีบกลับบ้านแล้ว มาเร็ว มึงต้องการอะไร
ต้องการตังค์
แล้วทำไม
ไม่อย่างนั้นกูจะจัดตัวมึง
อย่ามาจับกูไอ้โรคจิต ใช่ไหม
มึงอาเจียไม่ใช่มึงแม่มึงไง
อ้าวมึงด่ากูไอ้เตี้ยหรอ ได้เดี๋ยวมึงเจอลูกกู
ได้ถ้ามึงแพ้กูจะเอาตัวมึง
ได้ถ้ามึงแพ้มึงต้องเลี้ยงขนม
ได้
ไปเลย
ตัวเตี้ยสองคนเลย
กูอยากรู้ว่ามันตายยัง ไปเข้ากลุ่มดีกว่า
ไหนๆมึงก็มาล่ะ ขอเอาเพื่อนเข้านะ คนนี้ชื่อว่านาน่านะ แล้วเมื่อวานเป็นไงบ้าง
มึงไม่ต้องพูดเลย
สงสัยมีคนอยากได้ตัวมึงหรือเปล่า
ก็กูไปขโมยตังอะ
สั่งไว้เยอะนะ อย่าลืมไปขอโทษเขาด้วยนะ
ถ้ากูไม่ขอโทษอะ
เขาก็ขี้น้อยใจ สิ
They ask you how you are, you just have to say that you're fine when you're not.
ทำไมต้องเป็น กูวะกูบอกกี่ครั้งกูเป็น
ไม่ต้องพูดมึงเป็นแกอยู่แล้ว
อีนี่
เราหิวข้าวหาอะไรให้เรากินหน่อยสิ
มึงก็ไปหาเองดิ
เขินอ่ะ ใช่เขาเขินแล้ว
นี่พวกนายเราไปก่อนนะ
เค
คือเราขอโทษนะ
ไม่เป็นอะไรหรอก พาไปซื้อให้หน่อย
ไม่เอาอะ
ร้องนะ
จะเอาอะไรหรอ
เอาอะไรก็ได้ครับ
โอ้ย
อะไรของมึง
สองคนนี้หวานจัง
มึงไม่ต้องมาเสือกดิ
มึงมาดิอีเกแร
ได้
เดี๋ยวสิแล้วขนมอะ
กูรู้ละ กูต้องทำให้ได้สองคนนี้ต้องเป็นแฟนให้ได้ โอเคเริ่มทำได้
ทำไมมีแค่นี้ล่ะ
ก็มึงทิ้งกู กินอันนี้ไปก่อน อร่อยไหม
อร่อยอยู่อยากกินไหม
ขอกินหน่อย
รู้สึกเป็นไง เดี๋ยวเมาเหล้านะ
เมาเหล้าได้ไง
ก็เราใส่ลงไปไง
ใส่เมื่อไหร่ ไปกัน
เดี๋ยวตามมา
เค กูเกลียดมึง
แล้วไงครับ แค่นี้ก็เมาแล้ว
ไปซื้อข้าวให้หน่อย
เหมือนแมวเลยนะ เดี๋ยวไปซื้อให้นะ มาตอนนี้หน่อย ฝันดีนะ
อืม
คือเราขอโทษนะ คืนดีกันไหม
กูบอกว่าไม่ ใครอยากเป็นแฟนมึงนิสัยเหี้ย มึงจำไม่ได้หรอมึงทำกับกูแบบนี้ สันดานเหี้ยกูรู้มึงอยากได้คนรวย กูรู้มึงอยากคืนดีกับกูเพราะกูรวย อย่ายุ่งกับกูได้แล้ว
ขอร้อนแหละ จะไม่ทำอีกแล้ว
ใครถาม ถ้ากูเป็นแฟนกับมึงกูยอมเลิกดีกว่า ไปดีกว่าเดี๋ยวแมวหิว ทำไมต้องนอนสภาพนี้ ตื่นได้แล้วมากินข้าวก่อน
ไม่เอา
มีแต่ของอร่อยนะ
ไม่เอาง่วงนอน
จะมาดีๆหรือว่าจะให้อม ได้
ปล่อยกูกูง่วงนอน
ไม่ได้ครับไปกินข้าวก่อนครับ กินแต่อันนี้ไม่ได้ กินเสร็จก็ไปนอนเลย
มีแค่นี้หรอ
ไม่อีก ถ้ากินไม่หมดไม่ต้องนอน
ไปได้ยัง
ไปได้เลย
มึงเป็นอะไร
เป็นคน
มึงอย่ากวน จริงด้วย ไปไหมมึง
กูขอปฏิเสธ
ไปไหนหรอ
ไป
ไม่มีอะไรครับ
อีเหี้ยกูจะให้มันไป ไม่ใช่มึง
ไม่ได้ถ้ามันเจอคนแปลกหน้ามันจะทำไง
แม้ห่วงด้วย กูให้มึงเลือกไปหรือว่าไม่ไป
ไม่
ไปฝั่งโน้นกัน มีแต่ของอร่อย
ถ้ากูมีปืนเมื่อไหร่กูจะฆ่ามึง
ไปก่อนเลย เค อีนาน่าอีควาย
ควายแล้วไง มึงมาแย่งแฟนกูทำไม
แฟนใคร
คนที่จะเอาตัวมึง
อ้อ แล้วไง
กูจะฆ่ามึง
ปัญญาอ่อน ใครจะเอามึงวะ แฟนมึงไม่ต้องการมึงแล้วมั้ง
แต่แฟนกูรักกูไม่ใช่มึง
แฟนมึงไม่เอามึง เพราะว่า มันรักกูมากกว่ามึงอีก เขาไม่รักมึงแล้ว แต่มันรักกู มันไม่รักมึง มันรักกู แค่คนเดียว
มึงอย่าเสือก
บอกแล้วไม่น่าไป
ขอโทษ
ไปกัน
มึงไม่ไปหรอ
หุบปาก กูจะไม่ให้อภัย
ถ้าทำเสร็จมาด้วย
แม่งเมื่อวานน่ากลัว ขอไม่ให้เจออีนาน่า อะไรของมึง
มาบ้านกูไหม
เฮียไม่ ทำไมมันทำอย่างนี้กับกู ทำไมมึงให้กูนั่งนี้
ก็กูอยากให้มึงนั่ง เพราะว่าไม่อยากให้ใครนั่ง
ทำไม
เพราะฟรีไม่ใช่
ว่าไงนะ
ถ้าใครนั่งกูจะไม่ให้อภัย
เออเรื่องมึง
เออกูมีอะไรจะบอกว่ะ
อะไร
มึงเจ็บไหม
มึงอย่าสืบ ขอโทษนะเมื่อวาน แม่งลูกกูเป็นคนดี ไม่เหมือนพวกมึง
อันนี้ห้องพวกมึงนะ
ห้องเฮียอะไรแคบมาก
นอนนอนไปเถอะ อย่าให้เสียงดังนะ
มึงคิดว่าพวกกูจะทำแบบนี้หรอ
ลองดูได้เลย
ไอ้แก่ แม่งลำบากกูอีก
ไม่อ่านน้ำหรอ
ไม่
แค่
นอนดีกว่า
ไอ้หน้าควาย
มึงกล้าด่าแม่กูเหรอ
กูเดามึงได้
กูจะไปฟ้องแม่
กูจะไปฟ้องพีทพี่สาว
มึงกล้าทำน้องชายกูเหรอ
เฮียกูฟังอะไรวะ
เป็นไร
แค่ฝันร้ายเอง
นอนเถอะ
อืม
กูจะทำให้มึงจะตายให้ได้
ตื่นได้แล้ว ได้
ใครเป็นคนทำวะ
มึงจะไปไหม
ไปไหน
ไปซื้อขนม
มึงก็ไปเองดิ
ทำไมวะ ทำไมมึงทำแบบนี้กับกู พวกเราเป็นเพื่อนกันนานมาก
มึงอย่าลืมวันนี้เรียน ลูกกูยังไม่มาหรอ
มันบอกว่าไม่สบาย ไปเรียนกันเถอะ
เราไปก่อนนะ
แล้วเจอกันบาย มองเฮียอะไร
กูมองแล้วทำไม
เดี๋ยวมึงได้เจอกู ไปดีกว่า
มันเป็นเหี้ยอะไรวะ
เมื่อไหร่จะมาวะ
มึงอีกแล้วเหรอ
แล้วมึงมาได้ไง
กูแค่มาหาเพื่อนกู
ใครถาม กูแค่ชวนแมวกูคนเดียวไม่ใช่มึง
แต่มันชวนกูครับ
ไอ้หน้าควาย
มีอะไรหรอ
ไม่มีอะไรครับ ไปกันเถอะ
เดี๋ยว
อะไร
มันแค่ชวนมึงคนเดียวเหรอ
ใช่แล้วไง
มึงมาชวนกูทำไมวะ
กูกลัว
ไปกันเถอะ
มึงซื้อเหี้ยอะไรวะ
กูรวย
เรื่องมึง
มึงเห็นไหม
เห็นเหี้ยอะไร
แล้วมันอยู่ไหน
ไม่รู้ กูถามมึงคุยกับใคร
คุยกับแฟนมึง
กูมีแฟนตอนไหน
พอดีเลยแฟนมึงมาแล้ว
คุยอะไร
มันบอกว่าคิดถึงจังเมื่อไหร่จะมา
ไม่ใช่
คิดถึงจังเลยเบบีเมื่อไหร่จะมาเขาหนัง
ไม่ใช่นะ
ที่รักอยู่ไหนอะ
ไม่
เบบีอยากกอดจัง
ไม่ใช่
เขาไม่ไหวแล้ว
ไม่ไหวแล้วหรอ
ไม่ใช่นะ
มันบอกเองทุกอย่าง
แค่นี้แหละไม่ต้องหนาว
ไอสัตว์ ไว้เจอกันใหม่นะ
ครับอย่าลืมโทรหาด้วย
อุ๊ยหวานอีกแล้ว
กูเบื่อพวกมึง
สองคนนี้เกือบได้แฟนแล้ว ไปดีกว่า
มันอยู่ไหนวะ กูไม่ยอม
เข้ากลุ่มดีไหมวะ
กูไม่กล้าวะ
คุยเหี้ยอะไร
มันบอกว่า
มึงอย่า
เค
เออจำไว้
ตายแล้ว
แค่นี้ก็ไม่บอก ไปซื้อข้าวดีกว่า กว่าจะถึง
คือ เป็นแฟนกันนะ
ไม่เอาเว้ย
เดี๋ยวสิ เดี๋ยวสิเธอ
มึงเป็นเหี้ย กูไม่ได้งอนซะหน่อย
ผมรู้นะนายงอนอยู่ ผมแค่ไม่อยากให้ใครรู้ ผมแค่
อืม นายเป็นอะไร ได้ยินไหม
น่ารักดีนะ
ปล่อยกู
อยากทำแบบนี้ทุกวันเลย นายจะมาบ้านเราไหม
ไม่
อย่ามาใช่ไหมได้
ไม่เอา ไม่ได้กินข้าวเลย
พอดีเลยเรามีข้าว
ไหน ปล่อยกูอีควาย
ใครจะปล่อยครับ น่ารักขนาดนี้
กูบอกว่า
เอาเงียบทำไมครับ
มึงปล่อยกู
ไม่ครับ นายน่าจะหิวแล้วมั้ง
มึงอย่า
กูหมั่นไส้มานานแล้ว
ปล่อยกูอีเวน
สรุปจะเป็นแฟนไหม
ไม่ ก็ได้ว่าปล่อยกูเถอะ
อีก5 นาที
ขอร้อง
ไม่ได้ครับหรือว่าจะเอาอีก
ไม่เอาแล้ว
เด็กดีเดี๋ยวก็เสร็จ
กูมาช่วยแล้ว
มึงช่วยกูด้วยกูไม่ไหวแล้ว
กูขอปฏิเสธ
มึงกล้าทิ้งกูหรอ
กูขอโทษเพื่อน กูทำอะไรไม่ได้แล้ว
มึงอย่าทิ้งกู
สงสัยเพื่อนทิ้งแล้ว
พอแล้ว
แค่นี้ก็ไม่ไหวแล้วหรอ ดีนะที่ให้กินข้าว
ไม่ได้กินข้าวเลย
อย่าเอาอีกหรอ
ไม่เอา
เป็นไงบ้าง
มึงดูสภาพกู แม่งเกือบตาย เพราะมึงคนเดียวเลย
ขอโทษเพื่อมัวแต่ฟิน
กูไม่น่าไปบอกเลย
บอกอะไร
เป็นแฟนก็ได้
ก็ดี มึงมาบ้านแฟนมึงได้ไหม
แล้วแต่
มึงต้องมาด้วย
กูไม่อยากโดน
เธอมานี่หน่อย
ไม่เว้ย
อย่าเอาเหมือนเดิมใช่ไหม น่ารักเหมือนเดิมเลยนะ ไปไหน
ตายแล้ว
ไม่ให้อภัยนะ
อีเวน
พวกมึงทำไรวะ
มึงออกไป
กูเจ็บ
กูบอกว่าออกไปไง
เรื่องของกู กูจะช่วยเพื่อนกู
อีหานี่ได้ เธอก็เหมือนกัน
ปล่อยกู
ไม่ได้ครับคุณเป็นแฟนของผมแล้ว
ไอ้เหี้ย
มึงโดน2 รอบแล้วเว้ย
ครั้งนี้กูไม่ให้อภัย เหี้ย
อะไรของมึง
กูลืมไปมันชวนกูไปเที่ยว
เอาแล้วโดน3 รอบ
โดนสามกูไม่อยากไปเลยมึง
มึงต้องไปเพราะมึงมีแฟนแล้วไง ต้องไปทุกวัน
กูต้องไปจริงใช่ไหม
ใช่ กูรู้ละ เดี๋ยวกูช่วยมึงเอง
ขอโทษนะที่มาสาย
ไม่เป็นไรหรอกรอได้
จะไปไหนหรอ
เดี๋ยวพาไปซื้อกิน
แค่นี้
ใช่ครับ กินเถอะ
กินไหม
ไม่เป็นไรกินเลยนะ
อืม อ้าว
ใครวะไม่เป็นไรเดี๋ยวซื้อใหม่ให้
ไม่เป็นไร
รอ
ก็อิ่มแล้วอ่ะ หรือว่านาย
ห้ามพูดว่านายต้องเรียกว่าอะไร
เธอ
เรียกแบบนี้นะโอเคไหมครับ
ครับ ผมอยากกลับบ้านอ่ะ
ไม่ได้ครับแค่ไปเที่ยวสองคนก็ดี
แต่ผมเหนื่อยแล้ว
อดทนหน่อยสิ งั้นไปฝั่งโน้นก่อน ดีจังเลยนะ อย่าให้เป็นแบบนี้ตลอดไปเลย เกิดอะไรขึ้นหรอ
ดูนี่สิ น่าจะเห็นพวกเราแล้ว
ก็จริง
ผมเบื่อเพื่อนสาววายแล้ว
ไม่เป็นไรหรอก
ก็ดีนะที่นายอยู่อ่ะ อุ๊ย ก็ดีนะที่เธออยู่อ่ะ
อืม
เป็นอะไรหรอ
คือผมมีอะไรจะบอกนะ ช่วงนี้เธอเปลี่ยนไปเยอะมากเลยนะ
อืมก็จริง
คือ
ว่าไง
รักผมไหม
ก็รักสิ เป็นแฟนต้องบอกว่ารักไม่ใช่หรอ
ก็ใช่ไง แต่ผมอยากได้ยินเธอบอกว่ารัก
ไปกันเถอะ
น่าจะเขินมั้ง
คือว่า รักเธอนะ
ทำไมต้องรักผมเพราะอะไร
เพราะว่าเธอเป็นคนดีแล้วเป็นห่วง เธอก็ทำกับข้าวเป็นด้วย แล้วมีน้ำใจด้วย
แบบนี้แหละที่ผมต้องการ
ดีจังได้เจอแบบเธอ
เธอก็เหมือนกัน
แล้วทำไงต่อดี
ไม่รู้สิ
จบแล้วนะใครชอบอย่าลืม กดติดตามไว้นะ